ทุกคนคงจะรู้จักพีธาโกรัสในฐานะบิดาแห่งตัวเลขกันใช่ไหมครับสำหรับรายการ Hellosophy ในค่ำคืนนี้เราจะไม่พูดคุย เรื่องตัวเลขและแนวคิดทางคณิตศาสตร์ของพีธาโกรัสครับแต่จะมาเล่าว่าพีธาโกรัสเนี่ย มีศาสนาเป็นของตัวเองแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับ เชื่อว่าทุกคนคงไม่เคยได้ยินเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับที่พีธาโกรัสมีศาสนาครับ แต่ทุกคนเคยได้ยินชื่อเขาตั้งแต่เริ่มเรียนคณิตศาสตร์ทุกที่ครับ ทุกโรงเรียนก็จะสอนกันอย่างเอาเป็นเอาตายครับในเรื่องของทฤษฎีพีธาโกรัสนั่นเองนะครับแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยพีธาโกรัสเนี่ยก็เป็นคนที่ผมเคยรู้จักในช่วงที่เรียนปรัชญานะครับพีธาโกรัสเนี่ยเป็นบุรุษคนแรกนะครับที่เรียกตัวเองว่าเป็นนักปรัชญานะครับแล้วก็เป็นเจ้าของสมาคมนะครับศาสนาที่มีคนนับหน้าถือตามากที่สุดคนหนึ่งในสมัยกรีกโบราณตอนต้นนะครับ โดยเริ่มต้นที่พีธาโกรัสเนี่ยเกิดที่เมืองซามอนครับที่ในปัจจุบันกลายเป็นหนึ่งในพื้นที่ของประเทศกรีกนะครับ โดยพีธาโกรัสได้ออกผจญภัยในดินแดนต่างๆครับไปที่เมืองโครโทนนะครับแถบทางใต้ของอิตาลีครับเพื่อหลีกหนีการจับกุมของทรราชที่มีนามว่า โพลีเครติสนะครับ มีเรื่องเล่าว่าพีธาโกรัสเนี่ยก่อนที่จะไปที่เมืองโครโทนนะครับก็ได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนนักปรัชญาต่างๆนะครับทั้งชาวอียิปต์แล้วก็บาบิโลนครับเพื่อศึกษาศาสตร์ต่างๆแล้วก็ตั้งศาสนาลับๆขึ้นมาครับโดยมีจุดประสงค์ทางศาสนาและปฏิรูปวัฒนธรรมของชาวโครโทนครับ โดยด้วยการจูงใจทำให้ทุกคนเนี่ยทำตามคำสอนและสร้างกลุ่มสาวกขึ้นมาครับโดยใครที่เข้ามาเป็นสาวกนะครับไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงครับจะต้องสละสมบัติทั้งหมดครับยกเลิกการกินเนื้อสัตว์และถั่วครับซึ่งนี่คือกลุ่มมังสวิรัติกลุ่มแรกๆของโลกเลยก็ว่าได้ครับหากใครที่เข้ามาเป็นสาวกนั้นแล้วนะครับก็จะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับเหมือนนักพจน์แต่งกายแบบเดียวกันด้วยครับ ซึ่งจุดประสงค์ของทางศาสนานี้นะครับก็เพื่อความหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดครับ ผู้มีศรัทธาในตัวพีธาโกรัสเนี่ยทุกคนก็ได้ยกย่องว่าเป็นศาสดาแห่งศาสนาที่สอนวิธีการหลุดพ้น โดยพีธาโกรัสสอนว่าคนเราตายแล้วเกิด วิญญาณของคนเราไม่ดับสูญ แต่จะเวียนว่ายตายเกิดไปตามผลกรรมซึ่งคำสอนเหล่านี้จะเรียนรู้กันเฉพาะในสมาชิกอันเป็นสาวกของพีธาโกรัสเท่านั้นเองครับโดยคำสอนของศาสนาพีธาโกรัสเนี่ยผู้หลุดพ้นเนี่ยครับจะเรียกว่านักปรัชญารวมถึงหลักของความเท่าเทียมของปุถุชนคนธรรมดามีความเสมอภาค ความเท่าเทียมกันทั้งชายและก็หญิงรวมถึงสัตว์นะครับก็เป็นหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นและมีจิตวิญญาณ ทุกคนคงจะรู้ครับปรัชญาของพีธาโกรัสนั้นมีลักษณะคล้ายคลึงกับสิ่งที่พวกเชนในประเทศอินเดียปฏิบัติเกี่ยวกับวิญญาณเช่นเดียวกัน จึงอาจสันนิษฐานว่าพีธาโกรัสเนี่ยเคยได้ศึกษาเชนจากประเทศอินเดียด้วยครับ ถ้าหากเราลองมองดูดีๆครับ แล้วลองเอาศาสนาพุทธแล้วก็สมาคมพีธาโกรัสเนี่ย มาเปรียบเทียบกันนะครับ ในมุมมองของแนวคิดนะฮะ สำนักพีธาโกรัสเนี่ยก็มุ่งหวังที่จะค้นพบความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์ และเลขนะครับ เชื่อว่าเลขเนี่ย มีความสำคัญในการเข้าใจโลกแล้วก็จักรวาลครับ ส่วนศาสนาพุทธนั้นจะเป็นการเน้นการแก้ปัญหาในชีวิต และการค้นหาความสุขและความสงบใจ ศาสนาพุทธนะครับสอนให้ผู้นับถือเห็นความจริงของชีวิต และความสัมพันธ์ที่แท้จริงระหว่างทุกสิ่งในโลก และสั่งสอนให้ปฏิบัติตามทางอุดมคติ เพื่อให้สามารถพัฒนาและสร้างความสุขในชีวิตได้ ในเรื่องของแนวคิดเนี่ยก็เลยบอกได้ว่ามีความแตกต่างกันเป็นอย่างมากครับ ระหว่างความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์และความสัมพันธ์ ทางจิตใจ อันนี้แตกต่างกันเลยนะ ส่วนอีกอันนึงที่ผมอยากจะให้ลองทบทวนดูก็คือความเชื่อครับ ในสมาคมพีธาโกรัสเนี่ย พีธาโกรัสได้ให้แนวคิดความเชื่อนะครับ ในเรื่องของตัวเลขแล้วก็พื้นที่ และพยายามหาทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ย มาจากความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนและเหตุการณ์ทางศาสนาครับ นั่นก็คือสถิตินั่นเอง นะครับ ส่วนศาสนาพุทธเนี่ยเราเน้นในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างธรรมชาติและมนุษย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทำหน้าที่สอนและแนะนำความจริงและธรรมชาติที่เกี่ยวกับชีวิตเป็นสำคัญครับ ในการค้นหาความสุขและความสัมพันธ์ในชีวิตนั่นเอง สมาคมพีธาโกรัสเนี่ยก็เป็นเหมือนหนึ่งสิ่งนะครับที่บอกได้เลยว่าในช่วงยุคกรีกโบราณเนี่ยก็เริ่มมีการใช้ตัวเลขกันมากขึ้น แต่ก็ยังหาคำตอบกับธรรมชาติต่างๆอยู่เช่นเคยครับ เป็นยังไงบ้างครับ คงคลายความสงสัยกันออกไปนิดหน่อยแล้วใช่ไหมครับ สำหรับสมาคมพีธาโกรัส ปรัชญากรีกโบราณตอนต้นเนี่ย สมาคมพีธาโกรัสก็เป็นสมาคมที่สองนะครับที่ผมได้ เอ่อมาสรุปให้ฟังนะครับ ถ้าหากชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับช่อง Fung Gu แล้วก็รายการ Hellosophy ด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ฟังจนจบคลิปนี้ครับผม ขอตัวลากันก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ